เอามา โอ้ หวานเจี๊ยบ มามา มื้อนี้ปิ้งเสือ ปิ้งเสือ อาหารสัตว์ป่า สัตว์ป่า อยู่ทุ่งนาพี่น้อง มื้อนี้จัดไป น้ำข้าวอ่อนจัดไปเลย ปั๊บ แซ่บเหมือนกันมื้อนี้ เอาข้าวสดๆ เอามา โอ้ สุดยอด หวานเจี๊ยบ ปีน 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 ทาเกลือหน่อยหนึ่งเนาะ ใส่ลงไป พริกไทย พริกไทย สัตว์ป่า สัตว์ป่ามื้อนี้ สดชื่น ไปเลยพี่น้อง กินนำกัน แซ่บมื้อนี้